กับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับเจ้พยาพยญานครศรีธรรมราชนะฮะรับราชการจนถึงรัสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับราชการที่2มีความชราภาพนะครับจึงยกขึ้นเป็นเจ้าพญาสุธรรมมรีตำแหน่งกิติมศักดิ์และทรงตั้งพระบริลักษ์ภูเบศนะฮะบุตรเจ้าของพญานครเนี่ยเป็นเจ้าพญานครศรีธรรมราชคนใหม่แต่มีเรื่องปรากฏหลักฐานในสมัยนั้นว่าเจ้าพญานครนะฮะ ที่จริงเนี่ยเป็นบุตรของเอ่อซึ่งซึ่งเนื่องจากว่าจากครั้งที่เจ้าละครเนี่ยทำราชาการอยู่ที่กรุงทนเนี่ยแล้วก็ถวายาทิดาให้เป็นรับราชาการเนี่ยนะฮะก็มีความสัมพันธ์กันนะครับจนมีลูกขึ้นมาคนหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ให้ขึ้นมาครองเมืองเอ่อ สีธรรมราชคนใหม่นั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการนํามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกันวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ